รู้บ้างไหม ในหัวใจ มันร้องหาใครสักคน คอยปรึกษาคอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้18 ฝน18 หนาว มันร้าวในใจสิ้นดีอย่าลืมฉัน อย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสน นี่คือเพลง 18 ฝนของพี่เสือ ธนพลอินทฤทธิ์นะครับเพลงนี้ต้องเรียกว่าโอ้โหเข้าถึงอารมณ์ของวัยรุ่นในทุกยุคทุกสมัยและผมก็มองเห็นนะครับว่าน่าจะเหมาะสมพอสมควรเลยทีเดียวที่จะนำเพลงนี้มาสอนมาแนะนำนักกีตาร์มือใหม่ทุกคนให้ได้เล่นไม่ว่าคุณจะเป็นวัยรุ่นในยุคนี้หรือจะเป็นวัยรุ่นในยุค 10-20 ปีที่แล้วนะครับสามารถเล่นได้เพราะว่าผมเนี่ยทำการเปลี่ยนแปลงทั้งสองอย่างเลยนะครับก็คือการร้องที่ยากของพี่เสือเนี่ยผมก็ปรับให้มันร้องได้ง่ายขึ้นด้วย แนวทางด้วยสไตล์ที่นำมาสอนในคลิปนี้แล้วก็ส่วนที่2เป็นในคอร์ดนะครับที่มันอาจจะยากสำหรับนักกีตาร์มือใหม่ดังนั้นดูคลิปนี้เล่นเพลง 18 ฝนของพี่เสือได้แบบโคตรง่ายเลยทีเดียวนะฮะตามมาฝึกพร้อมกันเลย โอเคครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำการเรียนรู้ก็คือเป็นในส่วนของคอร์ดเป็นในส่วนของมือซ้ายนะครับเพลงนี้ผมเล่นด้วยคีย์ G นะฮะคีย์ G คีย์ G ก็จะมีคอร์ดที่จะต้องใช้เล่นก็คือคอร์ดแรกคอร์ด G เลยฮะ คอร์ด G ก็นิ้วนางนะครับจับไปบนสาย1 เฟรตที่3ตรงนี้ แล้วก็นิ้ว กลางจับไปบนสาย6เฟรตที่3ตรงนี้ แล้วก็นิ้วชี้จับไปบนสาย5เฟรตที่2ตรงนี้ ดีดทั้ง6สายเลยนะครับคอร์ด G ต่อมาคือคอร์ด E minor นะครับคอร์ด E minor ก็จับตรงนี้นะครับปุ๊บ ใช้นิ้วชี้เนี่ยจับไปบนสาย5เฟรตที่2นะครับตรงนี้ แล้วก็นิ้วกลางสาย4เฟรตที่2ตรงนี้ แล้วก็เล่นมันไปทั้ง6สายเลยครับ ตรงนี้นะครับนี่คือ E minor ต่อไปคอร์ด C นะครับ คอร์ด C ก็นิ้วชี้นะฮะจับไปบนสาย2เฟรตที่1ตรงนี้ ตรงนี้นะครับแล้วก็ นิ้วกลางสาย4เฟรตที่2ตรงนี้ แล้วก็นิ้วนางนะครับสาย5เฟรตที่3ตรงนี้ แล้วก็ดีดปื๊บลงไปคอร์ด C พยายามอย่าดีดโดนสาย6หรือจะโดนนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับพยายามดีดประมาณนี้ นะฮะ แล้วก็คอร์ดต่อมาคือคอร์ด D นะครับคอร์ด D คอร์ด D ก็ ตรงนี้นะครับนิ้วชี้จับไปบนสาย3 เฟรตที่2นะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็นิ้ว กลางจับไปบนสาย1เฟรตที่2ตรงนี้ แล้วก็นิ้วนางจับไปบนสาย3สาย2เฟรตที่3นะครับตรงนี้ แล้วก็ดีดลงไปเลย คอร์ด D เนี่ยพยายามอย่าดีดโดนสาย6กับสาย5นะครับพยายามดีดสาย4 3 2 1ลงไปประมาณนี้ แต่ถ้ามันจะโดนนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับพยายาม ประมาณนี้ มีอยู่แค่นี้นะครับ แค่4 คอร์ด G E minor C D สามารถที่จะเล่นเพลง 18 ฝนได้นะครับโอเคเรียนรู้เรื่องของมือซ้ายไปเรียบร้อยว่าจับคอร์ดอะไรยังไงกันบ้างทีนี้มาว่าในส่วนของมือขวากันนะครับว่าจะตีคอร์ดอย่างไรนะฮะ <coughs> เพลงนี้จะมีการ ตีคอร์ดอยู่3แบบ นะครับ3แบบก็คือเป็นในแบบของเต็มห้อง นะฮะบางวรรคมันก็จะมีเต็มห้องแต่ส่วนมากจะเต็มห้อง จะมีประมาณท่อนฮุกเท่านั้นนะครับที่เปลี่ยนคอร์ดเร็วขึ้นมาหน่อยก็คือเป็นครึ่งห้องแล้วก็กระชับกว่าครึ่งห้องนะครับอ่ะแบบแรกก็คือตีเต็มห้อง ตีเต็มห้องก็อย่างนี้ ทำตามนะครับก็คือลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็หยุดไว้แป๊บหนึ่งนี่คือ1ห้องเต็มการตีคอร์ดแบบแรกลง ลง ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็หยุดนิดนึงแล้วก็ไปอีกห้องหนึ่งลง ลงขึ้นขึ้นลงลงหยุดนิดนึงไปอีกห้องหนึ่งลง ลงขึ้นขึ้นลงลงหยุดนิดนึงไปอีกห้องหนึ่งลง ลงขึ้นขึ้นลงลงหยุดนิดนึง นี่คือ1ห้องเต็มนะครับทีนี้ครึ่งห้องทำยังไงฮะครึ่งห้องก็ลงลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงก็คือ ครึ่งห้องเนี่ยมันจะดีดยากกว่าอยู่แล้วเพราะมันเปลี่ยนคอร์ดเร็วก็คือลงลงลงขึ้น ลงแล้วก็ลงลงขึ้นแล้วก็ไปเลย แบบที่ไม่ต้องหยุดนะฮะไม่จะสังเกตดูมันจะไม่เหมือนเต็มห้องเต็มห้องมันจะมีการหยุดรอจังหวะช่วงจังหวะท้ายๆใช่ไหมฮะแต่ ดีดครึ่งห้องก็คือไปเลยลงลงลงขึ้นแล้วก็ไปเลยลงลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง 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 นะครับ แล้วก็จะเป็นอีกท่อนหนึ่งที่มันกระชับกว่า ครึ่งห้องอีกนะฮะคือกล่าวง่ายๆคือเปลี่ยนคอร์ดเร็วขึ้นอันนี้จะยากดังนั้นในเมื่อมันยากแบบนี้เล่นง่ายๆเลยก็คือ ดีดลงอย่างเดียว ดีดลงอย่างเดียวนะครับ ดีดลงอย่างเดียวเท่านั้นไม่ต้องดีดขึ้นนะฮะแล้วก็ดีดลงตามคำร้อง มันไปตรงกับคำไหนก็ดีดลงคำนั้น วันนี้หัวใจสับสนเนี่ยมันจะอยู่ตรงท่อนนี้วันนี้หัวใจก็คือคำว่านี้เนี่ยใส่ C วันนี้หัวใจใจใส่ D ใจสับสนพอไป E minor ก็ดีดเต็มห้องสน อะไรประมาณนี้ นะครับทีนี้มาลองดูนะครับว่าตรงไหนดีด ครึ่งห้อง ตรงไหนดีดเต็มห้องตรงไหนตรงที่มันดีดกระชับแบบ เมื่อกี้เนี่ยทราบไปแล้วใช่ไหมฮะก็จะเหลือแค่ดีดเต็มห้องกับครึ่งห้องเนาะ ก็เปิดหัวมาก็จะดีดแบบเต็มห้องหมดเลยนะฮะ อาจจะมี บางทีฉันดูสับสนเนี่ยมันก็จะเต็มห้องจะเป็นดีดประมาณนี้ส่วนครึ่งห้องมันจะอยู่ในท่อนฮุกครับทุกคน มันจะอยู่ในท่อนฮุกก็คือตรงเนี้ย รู้บ้างไหม ในหัวใจ มันร้องหาใครสักคนตรงเนี้ยเนี่ยคำว่ามันร้องหาใครสักคนอันนี้ก็คือมันจะกระชับกว่าครึ่งห้องมันจะเปลี่ยนแบบดีดลงอย่างเดียวมันร้องหาใครสักคนพอมาเป็น E minor ปุ๊บก็ดีดแบบครึ่งห้องปกติสักคนคอยปรึกษา คอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้อันนี้ก็คือ E minor ตรงนี้ เต็มห้องนะครับ อ่ะโอเคนะครับฝึกทีละอย่างนะอย่าไปใจร้อนฝึกในส่วนของมือซ้ายก่อนให้มันได้ คอร์ด C คอร์ด G E minor C D เนี่ยให้มันได้จับให้มันเปลี่ยนคอร์ดให้มันได้คล่องได้ชัดเจนไม่มีการบอดนะฮะจับได้สนิทแล้วก็ในส่วนของการดีดของมือขวาเนี่ยต้องรู้นะครับว่าดีดเต็มห้องแบบไหนยังไงบ้างครึ่งห้องยังไงแล้วก็กระชับกว่าครึ่งห้องอย่างไรบ้างและที่สำคัญที่สุดก็คือมันจะทำให้คุณดีดกีตาร์เพลงนั้นได้เร็วขึ้นก็คือการ จดจำเนื้อร้องแล้วก็ทำนองเพลงได้อย่างแม่นยำอย่าพยายามมาดูที่หนังสือเพลงอย่างเดียวในตอนแรกนะครับมันจะยากเพราะว่าในตอนฝึกของมือใหม่เนี่ยสมองเรามันจะพะวงอยู่กับ 2-3 อย่างพร้อมกันก็คือทั้งเนื้อร้อง ทั้งคอร์ดนะครับทั้งจังหวะทั้งการจับอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยดังนั้นพยายามไปฝึกร้องให้มันได้ จนหลับตาเนี่ยร้องได้เลยแบบที่ว่าไม่ต้องมาดูหนังสือนะครับดูหนังสือเนี่ยให้ดูแค่คอร์ด นะครับให้ดูแค่คอร์ดว่ามันเปลี่ยนอะไรยังไงกันบ้างแต่ผมย้ำนะครับว่าคอร์ดไม่ใช่คอร์ดเดิมนะดังนั้นทุกคนจะต้องเอาคอร์ดเดิมเนี่ยทิ้งไปเลยนะครับคอร์ด A minor คอร์ด C คอร์ด F คอร์ด G คอร์ดอะไรก็แล้วแต่ของพี่เสือนะเพราะว่าเสียงสูงเกินไป <laughs> แหกปากไม่ไหวนะครับโอเคจากนี้ไปเรามาเล่นเพลงนี้พร้อมๆกันผมจะเล่นให้มันช้ากว่าเดิมนะครับร้องให้มันดู slow slow กว่าเดิมให้ทุกคนได้เล่นตามได้นะครับมาตามมา เตรียมพร้อมนะครับทุกคน อาจจะมี บางทีฉันดูสับสน มีใครบ้างไหมสักคน ยอมทนรับฟังเรื่องราว บ้านที่มี บางทีก็เหมือนไม่มี มันคือนรกดีๆบางทีฉันก็ปวดร้าว เฝ้าอิจฉา ดูใครเขาพร้อมครอบครัว ทำไมฉันมีแต่ตัว หวาดกลัวไม่รู้เรื่องราว รู้บ้างไหม ในหัวใจ มันร้องหาใครสักคน คอยปรึกษา คอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้18 ฝน18 หนาว มันร้าวหัวใจสิ้นดีอย่าลืมฉัน อย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสน เกิดกำแพง กำแพงที่มองไม่เห็น ปิดใจจนแสนจะชาเย็น เหมือนไม่มีจิตใจ เกิดปัญหาปัญญาก็มีแค่นี้ ผ่านฝนแดด18 ปี เป็นทางแยกอันตราย อาจจะเหมือนอนาคตฉันไม่มี ใครๆก็มองไม่ดี แต่ใครจะรู้ข้างใน รู้บ้างไหม ในหัวใจ มันร้องหาใครสักคน คอยปรึกษา คอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้18 ฝน18 หนาว มันร้าวในใจสิ้นดีอย่าลืมฉัน อย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสน เป็นไงบ้างครับสำหรับเพลง 18 ฝนของพี่เสือ ธนพลอินทฤทธิ์ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนักกีตาร์มือใหม่ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเพลงที่ไม่ได้เล่นยากแล้วนะฮะสำหรับเวอร์ชันที่ผมสอนในวันนี้เล่นได้แค่คอร์ด4คอร์ดแล้วก็เป็นคอร์ดพื้นๆบนสายเปิดซะส่วนใหญ่แล้วก็จังหวะของมือขวาต่างๆนะครับผมก็แนะนำไว้อย่างละเอียดเลยนะฮะแล้วก็การร้องก็อาจจะมีท่อนที่มันสูงก็คือท่อนฮุกท่อนเดียวเท่านั้นแหละนะฮะ มีบางช่วงบางคอร์ดนิดๆหน่อยๆแต่หลักๆแล้วก็ถือว่าใช้เสียงพอดิบพอดีนะครับไม่ได้สูงมากเหมือนกับเวอร์ชันต้นฉบับของพี่เสือนะครับโอเคนะครับท้ายคลิปฝากกันไว้สำหรับนักกีตาร์มือใหม่คนไหนที่อยากจะมีโค้ชส่วนตัวในการแนะนำการเล่นนะครับหรืออยากจะได้ที่ปรึกษาได้ข้อแนะนำต่างๆในการหัดโดยเฉพาะคนที่ไม่มีประสบการณ์มาก่อนไม่เคยจับเคยฝึกกีตาร์หรือแม้กระทั่งคนที่เล่นกีตาร์มานานหลายเดือนเป็นปีแล้วเนี่ยแต่ก็ยังเล่นไม่ได้สักทีสักเพลงหนึ่งนะฮะหรือยังไม่รู้จักว่าจะต้องไปทิศทางไหนยังไงเนี่ยสามารถซื้อคอร์สเรียนออนไลน์ของผมนะครับคอร์สนี้เนี่ยไปเรียนรู้แล้วก็ศึกษาด้วยตัวเองที่บ้านได้ง่ายๆนะครับยังไงสนใจก็ไลน์ผมอยู่ด้านล่างนี้แอดมาสอบถามปรึกษาก่อนซื้อคอร์สได้วันนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ